กเต้าก็ได้ ลูกคนน้อยก็ไปทำงานอยู่ อั่น ปูน พี พี ไอ อุดรก็ไปตกไซโลเกือบตายปีนั้นก็ได้ ก็บ่ได้อิหยัง ทำงานก็ลำบากคุมื้อนี้ ป่วยก็เซาะก็แซะอยู่ บ่ใช่ว่าดีจักคนดอกลูกก็ได้ บ่พอสิอาศัยได้จักคนดอกพี่น้อง ลูกผู้ข้า บ่ต่างกับแม่ดอก ลูกก็ได้ ป่วยก็เซาะก็แซะคือกันล่ะกับแม่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งแมวตัวนั้นมันนอน เบิ่งเบิ่งเบิ่งท่านอนแมว เอ้าลืมเอามาซักทางเจ้าของละ เบิ่งเบิ่งแมวเจ้าเสือนอนพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนอนเป็นตาฮักตาฮักเบิ่งแหน่เบิ่งเพิ่นนอนหงายเจิบเหมือบอยู่พู้น พู้น เอาอาหารให้กินอิ่มแล้วนอนหงายเจิบเหมือบอยู่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งท่านอนเขา เบิ่งเพิ่นนอนหงายพู้น ขาชี้ปางงางเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งเจ้าเสือนอนหงายพี่น้อง เบิ่งเป็นตาฮักตาฮักเจ้าเสือนอนหงายพู้นน่ะ เบิ่งเจ้าเสือนอนเมื่อกี้นี่ลืมคาวว่ากลับกล้องไปทางพู้นแล้ว ยังสิกลับมาหน้าเจ้าของเสยอยู่ เบิ่งเจ้าเสือนอน ท่าสบายเขาเบิ่ง เอามือขึ้นมาเฮ็ดงอลอกงอกอยู่พี่น้องเนี่ย เบิ่งเจ้าเสือนอน โอ้ คือนอนท่าดีแท้ นอนท่าดีคักดีแน่ นอนท่าดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปถ่ายเอาท่าดีกัน นอนท่าดีแท้ นอนเฮ็ดงอลองงองอยู่พี่น้อง นอนเฮ็ดงอลองงองอยู่ โอ้ย เบิ่งเบิ่งท่านอนพู้นพู้นพู้นพลิกมาพี้แล้ว พู้นพลิกมาพี้แล้ว นอนคว่ำนอนหงายปิ้นคว่ำปิ้นหงายอยู่พี่น้อง ปิ้นคว่ำปิ้นหงายอยู่เสือน้อย เสือน้อยเสือน้อยรีดผ้าก่อนบัดนี้ รีดผ้ารีดผ่อนก่อน เดือนหันให้เบิ่งทางพุ่นเด้อประเด็นสิเอา อันนี้ ขออนุญาตลงไลฟ์ฟังทางผีก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณคุณดาเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ขอบคุณคุณดา ขอบคุณหน้าติดเกณฑ์มาแต่เช้า Thank you you so much มาอุย howdy Thank you see you next time ขอบคุณนั่นลูซี่เด้อลูซี่ Thank you you so much my friend Lucy see you next time ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่